โรงเรียนบ้านคลองมะละกอ ยินดีต้อนรับท่านรองสุขสันต์ จวงพลงาม รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขตหนึ่ง และคณะอนุกรรมการติดตามตรวจสอบ ประเมิน และนิเทศการศึกษาด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านคลองมะละกอ เป็นโรงเรียนประถมขนาดกลาง ตั้งอยู่หมู่ที่ สิบแปด ตำบลสระขวัญ อำเภอเมืองสระแก้ว จังหวัดสระแก้ว เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบสาม คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบสอง คน บริหารงานโดยนางสาวจันทีบุญตา ดำเนินการบริหารจัดการโรงเรียนอย่างเป็นระบบ ตามโครงสร้างการบริหาร สี่ งาน ในรูปแบบมะละกอโมเดลดังนี้ ด้านที่หนึ่ง การบริหารวิชาการ ประเด็นที่หนึ่ง การน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษา ในหลวงรัชกาลที่สิบ สู่การปฏิบัติ โรงเรียนบ้านคลองมะละกอ ได้สร้างภาคีเครือข่ายการเรียนรู้ โดยน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษา ในหลวงรัชกาลที่สิบ มาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน นักเรียนมีพฤติกรรมด้านคุณธรรมตามที่โรงเรียนกำหนด สอดคล้องกับพระบรมราโชบายด้านการศึกษา นักเรียนมีผลการประเมินตามสภาพจริง ด้านจิตสังคม จิตสาธารณะ และการประเมินด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ อยู่ในระดับร้อยละหนึ่งร้อย ประเด็นที่สอง การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง คุณธรรมจริยธรรม โรงเรียนบ้านคลองมะละกอ สร้างเครือข่ายการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง และคุณธรรมจริยธรรม สู่การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนทุกกลุ่มสาระ และนำผลงานแลกเปลี่ยนเรียนรู้ นำเสนอความรู้ที่ได้จากการศึกษาค้นคว้า มีการประเมินผลการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ทุกระดับชั้น ประเด็นที่สาม การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนได้มีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โดยใช้ข้อมูลสารสนเทศ สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด หลักสูตรแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ หลักสูตรและตัวชี้วัดปลายทางทั้ง แปด กลุ่มสาระ หลักสูตรการศึกษาปฐมวัย ประเด็นที่สี่ การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ครูได้รับการอบรม การจัดทำแผน Active Learning และนำมาจัดกิจกรรมการเรียนการสอนทุกระดับชั้น มีการนิเทศและการประเมินผลตามสภาพจริง ประเด็นที่ห้า การขับเคลื่อนทักษะการอ่าน โรงเรียนบ้านคลองมะละกอ ได้ศึกษามาตรการแนวทางเส้นพัฒนาทักษะภาษาไทยเพื่อการสื่อสาร ของเขตพื้นที่การศึกษาตามนโยบายการอ่านการเขียน การคัดกรองนักเรียน และวางแผนจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับบริบทของสถานศึกษา ครูได้จัดทำแผนการเรียนรู้ การอ่านการเขียนภาษาไทยเพื่อการสื่อสาร จำนวนหนึ่งหน่วยการเรียนรู้ และรายงานผลการอ่านการเขียนของนักเรียนรายบุคคล รายชั้นเรียน ซึ่งแสดงออกร้อยละของนักเรียน ในข้อมูลการประเมินการอ่านของนักเรียน ประเด็นที่ หก ทักษะภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร ครูได้ศึกษามาตรการแนวทางเส้นพัฒนา และสื่อของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาตามนโยบาย การพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร มาเป็นแนวทางในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับบริบทของสถานศึกษา โดยครูจัดทำแผนภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารจำนวนหนึ่งหน่วยการเรียนรู้ และมีการประเมินทักษะการอ่านภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และมีกิจกรรมภาษาอังกฤษวันละคำ และการอ่านประโยคภาษาอังกฤษทุกวันหน้าเสาธง ประเด็นที่ เจ็ด การพัฒนาทักษะอาชีพผู้เรียนทุกช่วงวัย โรงเรียนบ้านคลองมะละกอ ได้มีการพัฒนาทักษะอาชีพของนักเรียน ตั้งแต่ระดับอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ดังนี้ ระดับชั้นอนุบาล กิจกรรมดอกไม้ใบบุญ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม สายคล้องแมส ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก กิจกรรมดอกไม้จันทน์ และกิจกรรมทักษะอาชีพด้านการเกษตร ด้านที่สอง การบริหารงบประมาณ ประเด็นที่หนึ่ง การวางแผนการใช้งบประมาณอย่างเป็นระบบ สอดคล้องกับนโยบายและปัญหาความต้องการ โรงเรียนได้ดำเนินการวางแผนและจัดทำแผนการใช้จ่ายงบประมาณอย่างเป็นระบบ จัดทำปฏิทินและแผนปฏิบัติการเป็นปีงบประมาณ สอดคล้องกับภารกิจ นโยบาย ปัญหา และความต้องการในการบริหาร ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนได้จัดทำผ้าป่าการศึกษา โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อซ่อมแซมโรงอาหาร ได้งบประมาณทั้งสิ้น สี่แสนแปดหมื่น บาท ประเด็นที่สอง การจัดระบบการบริหารการเงินบัญชีและพัสดุ โรงเรียนมีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการที่ชัดเจน จัดทำแผนการจัดซื้อจัดจ้าง และทะเบียนคุมพัสดุ มีร่องรอยการตรวจสอบถูกต้อง โดยนำเทคโนโลยีมาใช้ในการบริหารการเงิน บัญชีและพัสดุอย่างต่อเนื่อง ชัดเจน เป็นปัจจุบันและโปร่งใส สามารถตรวจสอบได้ ประเด็นที่สาม การควบคุมการใช้งบประมาณอย่างเป็นระบบ โรงเรียนมีการควบคุมการใช้งบประมาณอย่างเป็นระบบ โดยจัดทำทะเบียนคุมเงินงบประมาณ และเอกสารการรายงานการบริหารงบประมาณ ดำเนินกิจกรรมในโครงการตามวัตถุประสงค์ มีการรายงานผลการเบิกจ่ายที่ถูกต้อง เป็นปัจจุบัน โปร่งใส ชัดเจน และสามารถตรวจสอบได้ ประเด็นที่สี่ การตรวจสอบภายในอย่างเป็นระบบ โรงเรียนจัดทำแผนการตรวจสอบภายในประจำปี สรุปรายงานผลการปฏิบัติงานประจำปี และรายงานการเงินคงเหลือ ประจำวันทุกสิ้นเดือน ต่อสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขตหนึ่ง ด้านที่สาม การบริหารงานบุคคล ประเด็นที่หนึ่ง การพัฒนาส่งเสริม ยกย่องเชิดชูเกียรติครูและบุคลากรทางการศึกษา สู่ความเป็นมืออาชีพ สอดคล้องกับปัญหา ความต้องการจำเป็น และส่งเสริมความก้าวหน้าในวิชาชีพของครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนได้มีการวางแผนพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความรู้ความสามารถ ความก้าวหน้าในวิชาชีพครู โดยดำเนินการจัดกิจกรรมพัฒนาทีมงาน ตามโครงการพัฒนาศักยภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา ที่จังหวัดนครราชสีมา และศึกษาดูงานโรงเรียนบ้านทับลาน จังหวัดปราจีนบุรี ครูจัดทำแผนพัฒนาตนเองรายบุคคล ข้อตกลงในการพัฒนางาน มีการนิเทศการจัดการเรียนรู้แบบโคชชิ่งทีมทุกระดับชั้น ครูทุกคนมีการผลิตสื่อการสอนเดือนละหนึ่งชิ้น ประเด็นที่สอง พัฒนาผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา ให้มีสมรรถนะตามวิชาชีพ มีคุณธรรมจริยธรรม จัดทำแบบสอบถามความต้องการ พัฒนาตนเองของครู ผู้บริหาร และบุคลากรทางการศึกษา ครูทุกคนเข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ด้วยกระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก และโครงการพัฒนาครูเพื่อการจัดการเรียนรู้สู่ฐานสมรรถนะ ส่งเสริมพัฒนาครูในรูปแบบชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ วัดผลประเมินผล เน้นทักษะการคิดขั้นสูง ผ่านกิจกรรมการปฏิบัติจริง ครูผ่านการอบรมหลักสูตรออนไลน์ Step Up English ฟังพูดอ่านเขียนเรียนโฟนิกแบบ บี บี แอล ยกย่องครูและนักเรียนที่ได้รับรางวัลจากการแข่งขันทักษะในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ โรงเรียนมีผลการติดตามตรวจสอบ ประเมินผลและนิเทศการศึกษาระดับยอดเยี่ยม ส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้ศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น เพื่อเพิ่มพูนความสามารถในวิชาชีพ และสร้างขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ในรูปแบบมะละกอโมเดล ซึ่งส่งผลให้โรงเรียนได้ยกระดับคุณภาพเป็นโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับสองดาว ได้รับโล่บ้านวิทยาศาสตร์น้อย ระดับปฐมวัยรอบที่สอง และระดับประถมศึกษารอบที่หนึ่ง ผู้บริหารและครูได้รับรางวัลครุชนคนคุณธรรม และครูดีศรีสระแก้ว ด้านที่สี่ การบริหารทั่วไป ประเด็นที่หนึ่ง การพัฒนาระบบและเครือข่ายข้อมูลสารสนเทศ โรงเรียนดำเนินการจัดเก็บข้อมูลเป็นหมวดหมู่ เป็นปัจจุบัน พร้อมนำไปใช้ในการจัดการศึกษาและบริการข้อมูลสารสนเทศที่เป็นระบบให้กับผู้ที่เกี่ยวข้อง ผ่าน Google Drive ประชาสัมพันธ์ข่าวสารโรงเรียน ผ่านเพจ Facebook YouTube และเว็บไซต์โรงเรียน จัดทำเอกสารข้อมูลสารสนเทศ แผนปฏิบัติการ แผนขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา และแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ประเด็นที่สอง การปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐาน โรงเรียนมีคำสั่งแต่งตั้งผู้รับผิดชอบเป็นลายลักษณ์อักษร มีการสำรวจความคิดเห็น ความต้องการ ความจำเป็นในการปรับปรุง ซ่อมแซม และบำรุงรักษาภายในบริเวณโรงเรียน สำรวจสถานที่ที่ทรุดโทรมที่ต้องปรับปรุง และดำเนินการปรับปรุงซ่อมแซมอาคารเรียน อาคารประกอบ ให้แข็งแรงและปลอดภัยอยู่เสมอ ประเด็นที่สาม การเสริมสร้างโอกาสและความปลอดภัยสถานศึกษา โรงเรียนมีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการ การดูแลความปลอดภัยในโรงเรียน มีแผนเผชิญเหตุเพื่อความปลอดภัยในสถานศึกษา การจัดทำโครงการสถานศึกษาปลอดภัย ส่งเสริมให้นักเรียนดำเนินการตามมาตรการความปลอดภัย สาม ป มีการป้องกันการเกิดเหตุไฟไหม้ โดยจัดซ้อมหนีไฟ มีการปลูกฝังและอบรมด้านความปลอดภัย ให้นักเรียนสามารถดูแลช่วยเหลือตนเองได้ และโรงเรียนเข้าร่วมโครงการครูแด โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติด และการจราจรแก่นักเรียน ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัยระดับดีเด่น ประเด็นที่สี่ การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา โรงเรียนมีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา ดำเนินโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ คัดกรองนักเรียน กลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด กลุ่มค้า จัดกิจกรรมอบรม และเดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด และงดสูบบุหรี่ มีการบูรณาการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อป้องกันยาเสพติด สอดแทรกกับกลุ่มสาระต่างๆ ดำเนินงานตามโครงการห้องเรียนสีขาว ส่งผลให้โรงเรียนผ่านเกณฑ์การประเมิน สถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับเงิน ประเด็นที่ ห้า พาน้องกลับมาเรียน โรงเรียนมีคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงาน ดำเนินงานตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อป้องกันนักเรียนออกกลางคัน และมีการดำเนินงานตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ได้เข้าศึกษาต่อในระดับมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ทุกคน ประเด็นที่ หก ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนมีนโยบายการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ครบ ห้า ขั้นตอน มีการประสานงานร่วมกับภาคีเครือข่าย ผู้ปกครอง และชุมชน จัดเก็บข้อมูลสารสนเทศ เกี่ยวกับระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นระบบ ครูออกเยี่ยมบ้านนักเรียนทุกคน เพื่อคัดกรองและให้ความช่วยเหลือนักเรียนที่ขาดแคลน ด้านทุนการศึกษาและด้านต่างๆ ซึ่งส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับดีเด่น ลำดับที่หนึ่ง ประเภทสถานศึกษาขนาดกลาง ประเด็นที่ เจ็ด โครงการอาหารกลางวัน โรงเรียนแต่งตั้งเจ้าหน้าที่โครงการอาหารกลางวันเป็นลายลักษณ์อักษร จัดทำรายการอาหารกลางวันด้วยโปรแกรมไทยสคูลลันช์ ให้เหมาะสมตามหลักโภชนาการ สะอาด ปลอดภัย และถูกหลักอนามัย ได้รับเงินอุดหนุนในอัตราใหม่ ครบตามข้อมูลนักเรียน มีหลักฐานการเบิกจ่ายที่ถูกต้องตามระเบียบของราชการ ประเด็นที่ แปด การส่งเสริมประชาธิปไตย โรงเรียนมีหลักสูตรสถานศึกษาที่ส่งเสริมประชาธิปไตย มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ประชาธิปไตย บูรณาการสอดแทรก วิถีประชาธิปไตยในชั้นเรียนครบทุกกลุ่มสาระ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมสภานักเรียน ตลอดจนกิจกรรมทักษะอาชีพ ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนบ้านคลองมะละกอ ได้มีการจัดกิจกรรมที่แสดงออกถึงความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ เช่น กิจกรรมพิธีลงนามถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา รัชกาลที่ สิบ กิจกรรมเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และกิจกรรมแห่เทียนพรรษา